สวัสดีครับผม โอ้ ไงอัศจรรย์เลยครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนครับเนี่ย ลงริปเปอร์ครับ ทางบ้านเจ้าเฮ็ดคือทางนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ปั่นเหงาอ้อยก่อนครับนี่ บ้านโคกสะอาดครับเนี่ย อำเภอลำปลายมาศ ตำบล หินโคนครับ ไปแล้วครับ โอ้แกนอัศจรรย์เลยพี่น้องเลย ปั่นเหงาอ้อยก่อนพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่ครับ ไปแล้ว เซฟตี้ขาดแล้วครับเนี่ย ขาดได้ตัวเหรอเทพมือน่ะ ขาดได้ตัวเหรอ ตัวเดียว บอกเอามาเหรอ ขาดแล้วครับขาดแล้วน็อตเซฟตี้ครับ แกนคากหลาย เซฟตี้หกหุ่นนี่ขาดไปเลยครับ ปั้นเหงาอ้อยก้อนครับนี่โอ้สุดยอดเลยครับ <laughs> ห่างบ่ห่างจักเทียกันบ่ห่างบ่ห่างบ่ห่างจักเทียครับโรตารี่ครับ อันนี้รถเจ้าของเพิ่นปั้นครับ ทีมงานไชยารถไถฟอร์ดไร่อ้อยคือเก่าล่ะครับ รุดแปลงหนึงแล้วแล้วพุ่น แปลงอยู่ในป่าฝากป่าไปครับฝากป่าถึงจักไรว่าประมาณเจ็ดไร่ แปลงนี้ก็ประมาณเจ็ดแปดไร่นี่แหละครับเนี่ย เพิ่นหยอดหนูก็มีครับ มืออื่นน่ะผ่านสามมาลงอีกเด้อครับนี่ เขาว่านี่ผ่านสามนี่ นี่นะครับ เซฟตี้ขาดอีกแล้ว แกนแห้งเนาะพี่น้องเอ้ยดินก็ได้ แกนแบบอัศจรรย์เลยครับ นี่หมองซุ่มเล็กน้อยบ่นี่ก็คือว่าทางล่างซุ่ม ยกหัวดิเปิดขึ้นมาซุ่มอยู่ ปลูกระบบน้ำเหมือนเก่าล่ะครับ เอาคลิปนี้ฝากเท่านี้นะครับเนาะ คลิปหน้าไว้พบไว้พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม